สวัสดีครับผมสุภกิจบัวเลิศหรือว่าเอเทอร์โบนครปฐมครับ วันนี้พามาดูทีเด็ดก็คือหน้ายาวลำนี้มีอะไรมากมายครับก็มีแค่ ก็พึกระบบเครื่องอินเตอร์ก็คือระบบอินเตอร์ก็คือทาง นบอินเตอร์ซิ่ง
ครับ
เป็นคนจัดการให้ครับแล้วก็คือเฮนเดอร์นบเป็นคนดัดให้ครับผม
ครับ ระบบเกียร์
เกียร์ก็เป็น Liberty 5 speed
อ่า
ครับผมยังคาร์ดก็เป็นของเจก BK คาร์ดหัวหมูก็เป็นของพี่หลง ครับผมแล้วก็ระบบ หัวฉีดก็เป็นพี่พงศักดิ์ดีเซล
ครับ
แล้วก็ปั๊มพี่พงศักดิ์แต่ cam ติ้งเอเทอร์โบ
อ่า
แต่ชุดปั๊มโยงเป็นของ JM ช่างมงบางเลนเป็นคนทำให้แต่
อืม ครับพี่
ครับผมระบบไฟก็เป็นช่างเทิง ครับผม
ครับ ข้างๆ แก๊สอะพี่แก๊ส
เอาถังไม่ได้ใส่ถังในตัดไม่ใส่
อ่า แต่นี่มี
นี่ครับ
อันนี้เข้ากี่หัวครับพี่
เนี้ยทั้งหมด5หัวก็คือคันเร่งหัวหนึ่งและที่เป็นก็คือที่เกียร์4เกียร์2 3 4 5ครับผม
อืม เทอร์โบสองลูก
2ลูกครับเทอร์โบเป็น2ลูก
ครับ
08อันนี้ division ก็คือ ดูดอัด อนุกรม ครับผม
อย่างนี้ boost เท่าไหร่ครับพี่
150 ปอนด์
พลังก็
เต็มที่กัดนะครับ
1,000 up
ใช่ครับ
อ่า1,000 up
1,000แน่นอนครับ
เครื่องนี่เป็นกี่ซีซีครับ
เครื่องตัวนี้เป็น 3,300 เฟรมเป็นโคเบอรี่ของอ๋อ 77เป็นคนต่อให้
ครับ อ่า
ครับผม
แล้วก็ cockpit
ก็เป็นเบาะ พี่ปืนอากนะ
ครับ
เบาะแคปล่า หนึ่งจอสเต็ปแต่กล้อง ECU ชอบครับ
อ่าคือตอนนี้ก็รอจูน
ใช่ครับรอจูนอย่างเดียวก็มันกระชับตัวดีครับ
อ่าฮะ
กระชับตัวมาก
อืม แล้วก็ตัวอย่างอันเนี้ยครับเราต้องเซตให้เข้ากับตัว
ใช่ต้องเข้าตัวเราเลย
อ่าฮะ
ครับผม
แป้นเบรก
ใช่คือแป้นเบรกเนี่ยก็คือเราต้องวัดจากตัวเราเลย
ครับ
ครับผม
แล้วปุ่มตรงกลางนี่อะไรครับ
อ๋อเกียร์ถอย
อ๋อถอยอยู่ตรงนี้
เกียร์ถอย เกียร์ถอย
อ่าฮะแล้วนี่ปุ่มแดงๆนะครับ
ก็คือปลดเกียร์กับเกียร์ว่าง
แก๊สนี่คือ auto เลย
ใช่ครับเมื่อที่คันเร่งแล้วก็ยิงขีดตามเกียร์เลย ถังน้ำมันแล้วก็ปั๊มติ๊ก
ครับ
ครับผม
น้ำมันนี่ใส่กี่ลิตรครับ
ประมาณ15 ลิตรใส่แค่15
ฮะ
ลิตร
ก็คือเอาไว้วิ่งสัก
ใช่ครับ
run สอง run
ใช่ครับเพราะพวกนี้ก็วิ่งเต็มที่ก็2 ล้าน3 ล้านแค่นั้นเอง แล้ว
แบตนะครับพี่
แบตเป็นลิเธียมครับ ไม่มีโชว์
อ่าครับจุดเด่นของช่วงล่างแบบนี้ครับพี่
ตัวนี้มันเป็น เหล็กโคเบอรี่มันให้ตัวได้อยู่แล้ว
ครับ
มันออนตัวมันให้ตัวได้อยู่แล้ว
อืม
ตัวนี้มันให้ตัวได้
ก็ไม่จำเป็นต้องมีโช้ค
ปกติ ต้องไม่ต้องเป็นครับไม่ต้องเป็นต้องมีโชว์
ครับ แล้วความยาวครับพี่ตัวนี้ถ้า
280 กว่า นิ้วนะ
ไซส์นี้ก็คือยังไม่ใช่ยาวสุดแล้วพี่หรือว่ายาวสุด
ก็มาตรฐานเลยครับ มาตรฐานเลย ก็ ยางหน้าก็เป็น Hoosier
ครับ
ยางหลังก็ Hoosier แล้วก็มีร่ม ใช่ครับ
ดีเจ
เฟืองท้ายสเต็งครับผม
ฮะ
ร่มก็เป็น TJ ครับ
ล่มสองอัน
ใช่ร่ม2 อัน เราเอาชัวร์ไว้ก่อน
ครับ
<laughs> เราเอาชัวร์ไว้ก่อน
ล้อนะครับพี่ล้อนี่
ล้อเป็นล้อขอบ16 DJ1
อืม
ครับผม
ยางนี่มันไซส์เท่าไหร่อ่ะพี่
อันนี้33
อ่า
น้ำหนักรถคันนี้อยู่ประมาณ800กว่าโล
อืม
800 กว่า ถ้ารวมคนขับก็อยู่ประมาณ900 โล
ฮะ
ครับผม
อืม คันนี้นี่สร้างจากประสบการณ์แล้ว
ใช่ครับ
ฮะ
ประสบการณ์ล้วนๆเลย
อ่าฮะ
คันแรกของที่อู่
ครับ ฮะ
ครับผมก็ผมคาดว่า7กลางๆก็โอเคละ
ครับ
ถ้าต่ำกว่านั้นก็ถือว่า ผลกำไร <laughs> ก็คือรันแรกเราอาจจะวิ่งแบบไม่ฉีดก่อนดูว่าดูส่งมันเป็นไงรันสองก็ฉีด
ฮะ
ถ้าเครื่องไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็รันสามเราก็ฉีดเต็มๆเลย
ครับ
ครับผม ก็ฝากถึง FC ทุกคนนะครับก็คือตามไปเชียร์ซุปอัพปีนี้ 5-7 ธันวาเจอกันแน่นอนครับสนามของ 5ครับผม
ครับผม ฝากถึงคู่แข่งครับ
<laughs> คู่แข่ง Dragster ก็คือเตรียมตัวมาให้พร้อมแล้วกันครับก็จะเจอกันที่สนามของ5ครับผม
อ่า
ก็จะติดตามผลงานผมก็คือมีทาง Facebook ก็คือเอเทอร์โบนครปฐมหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ 0651619898 ครับผม ที่ผมห่างหายจากวงการไปนิดนึงก็คือเรื่องผมทำธุรกิจใหม่ก็คือ ผมทำเหมืองแร่ ทีนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำรถแข่งเท่าไหร่เดี๋ยวทุกอย่างลงตัวปุ๊บเดี๋ยวผมก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมเพราะ ผมชอบเรื่องรถแข่งอยู่แล้วครับผม
อย่างนี้ปีหน้ามาเต็มระบบ
ใช่ครับปีหน้าเจอกันเต็มระบบแน่นอน